สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหิมะตกในทะเลทรายนะคะ ซึ่งไม่เคยเกิดนะคะมาประมาณ 100 ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นรอบ 100 ปีเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นทะเลทรายที่ไหนนะคะ ที่หิมะนะคะไม่ได้ตกมาเกือบจะ100 ปีแล้วนะคะ ซึ่งนะคะเรามาเฉลยกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพนะคะเราจะมารวมภาพนะคะ จากนะคะสื่อสำนักสื่อนะคะ Daily Mail นะคะสื่อของประเทศอังกฤษค่ะนะคะ ซึ่งนะคะเป็นภาพที่สุดตะการตาตะการใจเลยนะคะ ในส่วนของ ภาพนะคะที่มีหิมะตกกลางทะเลทรายนะคะ เขาบอกว่านะคะในเดือนมกราคมเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหิมะแล้วก็มีน้ำแข็งตกในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ที่เป็นประเทศเมืองหนาวนะคะ แต่นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ทะเลทรายนะคะในแอฟริกาแล้วก็ตะวันออกกลางเนี่ยจะไม่เกิดปรากฏการณ์นี้นะคะ แต่มาดูกันค่ะนะคะ ในรอบ100 ปีค่ะทุกคนค่ะ หิมะตกนะคะ หิมะตกนะคะ ดูภาพนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพหิมะตกในนะคะ ทะเลทรายซาฮารานั่นเองนะคะ แล้วก็อุณหภูมิในซาอุดิอาระเบียเนี่ยลดลงเหลือแค่-2 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ โดยที่ จากภาพนะคะเราจะเห็นนะคะว่ามันเหมือนฝันเลยนะคะ เมื่ออุณหภูมินะคะลดต่ำลงกว่าจุดเยือกแข็งแล้วก็มี หิมะตกนะคะในทะเลทรายซาฮาราซึ่งไม่ได้เกิดมาเป็น100 ปีแล้ว ในขณะเดียวกันนะคะ ชาวบ้านในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะคะ ก็ต่างพากันแห่ไปที่ทะเลทรายนะคะ เพื่อไปชมภาพที่หาดูได้ยากขนาดคนที่นั่นยังตกใจเลยนะคะ พวกเราเนี่ยนะคะก็มีโอกาสได้เห็นจากภาพถ่ายนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็รวบรวมภาพถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นอูฐที่อยู่ในทะเลทรายนะคะ ที่มีหิมะตกมากองบนหลังอูฐเห็นไหมคะ บนทะเลทรายซาฮาราเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ซึ่ง โอ้โห ไม่ใช่สิ่งง่ายๆเลยที่จะเกิดนะคะ หิมะขาวปกคลุมไปทั่วนะคะ ทะเลทรายที่ร้อนอบอ้าวและแห้งแล้งนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่ เห็นได้ไม่บ่อยเลยนะคะ ในทะเลทรายซาฮารา นี่ก็เป็นในรอบ100 ปีเลยนะคะ แล้วเจ้าหิมะที่มันตกมาเนี่ยนะคะ คือแบบไม่ใช่แค่ควันหรือแบบเป็นแบบตกมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นฝอยๆนะคะ แต่แบบมันตกแบบจริงจังเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นภาพไหมคะ คือตกแบบจริงจังขนาดนี้เลยนะคะ คือมันปกคลุมไปทั่วเลยนะคะ แล้วก็ มันตกเหมือนกับประเทศที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นนะคะ แบบ อะไรอย่างนั้นเลยนะคะ จนสามารถเห็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหิมะเต็มหลังอูฐแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งนะคะ เขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไปถึงประมาณ-3 องศาเซลเซียสเลยค่ะทุกคนนะคะ ทำให้เราได้เห็นภาพแปลกตาแปลกใจจาก มุมโลกอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่ง นะคะ ในขณะที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยนะคะ ตกตะลึงกับภาพอันสวยงามนี้เนี่ยนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยบางคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือนี่มันจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะ ว่า สภาพอากาศของโลกเรานะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนะคะ ที่ที่ไม่เคยเกิดหิมะเนี่ยนะคะ มาในรอบ100 ปีก็เกิดหิมะได้นะคะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ เราก็ไปชมนะคะ ภาพความสวยความหนาวนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องของเราด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ